นะครับ ครับผม
เท่าไหร่คะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูเช็คก่อน ยอด
ผู้โดยสารเรียก Grab ครั้งแรกนะครับ เนี่ย Grab ครั้งแรกเขาจะให้ผมเนี่ยมารับของนะครับ มารับของอยู่ตรงหลังวัดคงคานะครับ แล้วเผอิญว่าผู้โดยสารเนี่ยไปกดเป็นเรียกรถผู้โดยสารนั่งว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ เราก็หลังไมค์เราก็เคลียร์ให้จบเลย เพราะว่าหนึ่งเผื่อเราจะติดต่อศูนย์ได้อะไรได้ เราตัดปัญหาตรงนั้นเลย ถ้าผู้โดยสารโอเคก็โอเคนะครับ ผมจะประมาณนั้นนะ ถ้าผู้โดยสารเราไม่โอเคกับสินค้าที่กับราคาที่เราบวกเพิ่ม เราก็ไม่ต้องไปนะครับ มันก็แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมแจ้งขอบวกผู้โดยสารเพิ่ม จากราคาที่ส่งผู้โดยสารนี่312 บาท เป็นอีก100ก็เป็น 412 บาท แต่ผู้โดยสารให้มาเมื่อกี้500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรับอยู่ตรงนี้ก็คือหลังวัดคงคานะครับ ซอยหลังวัดคงคาไปส่งที่การไฟฟ้านครชัยศรีนะครับ การไฟฟ้านครชัยศรีนะครับ ก็เป็นลักษณะ <laughs> ตอนนี้วิ่งเป็นลักษณะส่งผู้โดยสาร แต่ว่ามันเป็นสิ่งของนะครับ มันเป็นสิ่งของนะครับ เราก็ต้องเคลียร์กันเลยเผื่อคุณจะไปติดต่อศูนย์ต่อศูนย์จะอนุมัติอย่างนั้นอย่างนี้เราคุยกันได้ไปเลยครับ แบบนี้ครับ นี่คือสไตล์วิธีของผมนะครับ แก้ปัญหาหลังไมค์นะครับ อาจจะผิดระบบระเบียบหน่อยก็ช่างมันนะครับ <laughs> ไปครับเที่ยวแรกจวดจวดๆครับหมดแล้วครับเอาเรียบร้อย โรงแรมคาซา <laughs> ตรงข้ามกับการไฟฟ้านครชัยศรี จริงๆอ่ะเป็นผู้โดยสารไงเขาเรียก เราก็นี่แหละ312เขาให้มาแบงค์500เนี่ย <laughs> สบายแล้วเที่ยวแรก500จ้า เอากดส่งเหมือนคนนี่แหละ คิดอะไรมากมายให้ห้าไปเลย <laughs> ไปซ้ายบาทนี่สิไปซ้ายไปเที่ยวสุพรรณบ่เนาะสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณเอ้ามีงานอีก ไปนครปฐมมันสิไปยากอีหยังล่ะนี่เอาอีกซะแหม่ว้ามือนี่มันเฮ็ดหยังมันคือโอเคแถววะ
จะถึงใน2 นาทีเวลา 07
เอา 600 เมตรส่วนตัวนี้
เส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
แก้วนครปฐมก็สิไป นี่ เป็นยังไงล่ะเนาะความฮัก เป็นยังไงล่ะเนาะความฮัก ที่เคยหอมเคยกอด <laughs> นครปฐมแล้ววะมือนี่เอาหากินรอบนอกจักหน่อยก็สิแล่นไปสุพรรณอีหลีได้นี่เอาแต่ข่อยบ่ไปสุพรรณนี่ข่อยให้เจ้าสามลังเลยเอาถ้าผู้ใดว่าข่อยบ่ไปสุพรรณมือนี้นี่ข่อยให้สามลังเอาโอนให้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวข้าตะเว่าบ่เคลียร์หน้าจอให้เขาบ่จ่ายเงินสดเนี่ยเจ๊จ่ายเงินสด ให้ 5 ดาวไปเลยมื้อนี้ อารมณ์ดี ผู้ใดเว้าบ่ม่วนให้แค่ดาวเคิ่ง